ฝ่ายประชาสัมพันธ์กองทัพอารกันเปิดเผยว่าขณะนี้กองทัพอารกันสามารถที่จะยึดค่ายขนาดใหญ่ของทหารเมียนมาในเมืองหม่องโด ซึ่งอยู่ติดกับชายแดนประเทศบังคลาเทศแล้ว และสามารถจับกุมพลเอกทูรินฮตุนผู้บัญชาการกองพันทหารราบที่ สิบห้า ได้ หลังจากสามารถยึดค่ายดังกล่าวได้อย่างเบ็ดเสร็จค่ะ ทั้งนี้ค่ายดังกล่าวถูกปิดล้อมมา สอง เดือน แล้วก็ถูกโจมตีนานกว่า ห้าสิบห้า วันมีทหารเมียนมาต้องเสียชีวิตจากการสู้รบจำนวน สี่ร้อยห้าสิบ นาย อีกทั้งยังมีอาวุธยุทโธปกรณ์จำนวนมากอยู่ภายในค่าย สำหรับการสู้รบระหว่างทหารอารกันกับทหารเมียนมาในครั้งนี้ก็เป็นไปอย่างดุเดือดค่ะ โดยทหารอารกันนั้นนำกำลังบุกภาคพื้น ขณะที่กองทัพอากาศเมียนมาก็มีการส่งเครื่องบินรบมาทิ้งระเบิด สนับสนุนอย่างต่อเนื่องเช่นกัน แต่ก็ไม่สามารถต้านทานการบุกของกองทัพอารกันได้นะคะท้ายที่สุดกองทัพอารกันก็ทำการยึดค่ายได้สำเร็จ แล้วก็มีการจัดวางกำลังไว้ในทุกจุดเพื่อป้องกันการโจมตีกลับของทหารเมียนมาที่อาจบุกเข้ามายึดคืนได้ทุกเมื่อค่ะ